คลิปนี้ผมก็จะมาแบ่งปันการทำรายงานการคัดกรองการอ่านการเขียนประจำเดือนธันวาคม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เราชาวครูไทยกำลังสอบหรือสอบแล้ว เพื่อนำมาอ้างอิง ว ยี่สิบเอ็ด หรือแม้ไม่ได้อ้างอิง ว ยี่สิบเอ็ด ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่ต้องทำ เพราะมันคือหลักฐานการทำงานของเราเวลาประเมินต่างๆ กรรมการก็ต้องถามหาอย่างแน่นอน อย่างเช่นการประเมินสมศเป็นต้น และผมก็จะกรอก logbook ในหัวข้อนี้ให้ทุกท่านดูด้วยนะครับ
สวัสดีครับครูหนึ่งมาแล้วครับยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาฟังวันนี้ผมตั้งใจจะมาเพื่อแบ่งปันเลือกสรรสิ่งดีๆเพื่อจะมามอบให้ทุกๆคนเอ้ยบอกกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับกด subscribe ไปกดติดตามที่กระดิ่งเรื่องราวดีๆที่ไม่อยากให้คุณทิ้งพบได้ที่นี่ช่องครูหนึ่งที่เดียว
เริ่มที่คู่มือกันเลยนะครับ นี่ก็คือคู่มือ ว ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หน้านะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ก็จะอยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ และก็หน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ผมก็จะเปิดให้ทุกท่านดูอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เราก็กรอกช่องนี้เลยนะครับ หนึ่ง สาม สี่ แล้วก็กด Enter นะครับ นี่ก็คือหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ ส่วนข้างล่างก็เป็นหน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ ก็จะมีข้อมูลของแฟ้มนี้ หรือตัวชี้วัดนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ด้านที่เท่าไหร่นะครับ ตัวชี้วัดที่เท่าไหร่ หรือความหมายต่างๆนะครับ ลองมาเปิดอ่านดูนะครับ และก็ข้อกำหนดระดับคุณภาพทั้ง ห้า ระดับนะครับ เริ่มที่คศสองเลยนะครับ ก็จะอยู่ระดับที่สองนะครับ ซึ่งเป็นคะแนนยืนพื้นนะครับ มีอยู่ สาม ข้อนะครับ นั่นก็คือข้อหนึ่งนะครับ ข้อสอง และอีกหัวข้อนะครับ ก็จะอยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ นี่ก็คือข้อสามนะครับ ของคศสองนะครับ เป็นคะแนนยืนพื้นนะครับ จากนั้นก็เป็นของคศสามนะครับ นี่ก็คือระดับที่สามนะครับ เป็นคะแนนยืนพื้นของคศสามนั่นเองนะครับ มีทั้งหมด สี่ หัวข้อนะครับ นี่ก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือข้อที่สองนะครับและก็ข้อที่สาม และก็ข้อที่สี่นะครับ ก็จะอยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ นี่ก็คือข้อสาม และก็ข้อสี่ นะครับ สรุปคือเราต้องหาเอกสารอ้างอิงตามคะแนนที่เราต้องการนะครับ คศสองก็สามชุด ส่วนคศสามก็สี่ชุดนะครับ จะชุดเล็กชุดใหญ่ก็อยู่ที่ความขยันของเรานะครับประการที่สำคัญที่สุดนะครับ ไฟล์นี้ผมก็แบ่งปันเอาไว้ที่ อี พี ที่ ยี่สิบ และก็ อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ใต้คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ลองโหลดมาศึกษาได้นะครับ ช่วงนี้วอใหม่ยังรอตาครุฑนะครับ เราก็ทำวอยี่สิบเอ็ด ให้เป็นปัจจุบันไปก่อนนะครับ เวลาไปเชื่อมต่อจะได้ไม่มีปัญหานะครับ เพราะท่านเลขาธิการกคศก็บอกแล้วนะครับว่าสามารถนำมาต่อกันได้ หรือไม่อยากเชื่อมต่อกัน เราจะทำวอยี่สิบเอ็ด ยาวไปเลยท่านก็บอกว่าจะนำไปพิจารณาดูนะครับ แต่ท่านบอกว่าเราจะเปลี่ยนใจ ถ้าเราเห็นวอใหม่ก็รอติดตามดูไปพร้อมๆกันนะครับทีนี้เราก็มาดูรายละเอียดพร้อมไฟล์ต่างๆนะครับที่ผมจะนำมาแบ่งปันนะครับมาดูกันที่ตารางการประเมินภาคเรียนที่หนึ่งของผมนะครับที่ท่านกำลังเห็นอยู่นะครับผมมักจะใช้ตารางนี้อธิบายในคลิปนะครับเพราะง่ายสะดวกต่อการเข้าใจนะครับอันนี้ผมคิดเองนะครับตารางนี้แน่นอนนะครับมีสิบสามแผ่นนะครับหรือสิบสามหน้านั่นเองนะครับแต่ละหน้าก็เป็นตัวแทนของแต่ละแฟ้มนะครับคลิปนี้ก็จะเกี่ยวกับแฟ้มที่เจ็ดนะครับนั่นก็แน่นอนนะครับต้องอยู่หน้าที่เจ็ดไปดูกันนะครับหน้าที่เจ็ด นี่ก็คือแฟ้มที่เจ็ดนะครับแฟ้มที่เจ็ดก็จะอยู่ด้านที่หนึ่งนะครับด้านการจัดการเรียนการสอนนะครับ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับการวัดและประเมินผลการเรียนรู้นะครับในตัวชี้วัดนี้หรือแฟ้มนี้นะครับก็จะมีอยู่สี่หัวข้อนะครับดังที่ผมเปิดคู่มือแบบรวดเร็วให้ทุกท่านดูไปแล้วนะครับนั่นก็คือคศสองทำอยู่สามหัวข้อนะครับส่วนคศสามก็ทำอยู่สี่หัวข้อนี้นะครับมาไล่ดูทีละหัวข้อเลยนะครับหรือทีละข้อกำหนดระดับคุณภาพนะครับข้อที่หนึ่งเขาเขียนว่าสร้างและพัฒนาเครื่องมือการวัดและประเมินผลที่หลากหลายเหมาะสมสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดและหรือผลการเรียนรู้และจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับเอกสารที่ผมนำมาอ้างอิงนะครับผมก็บอกว่ารายงานการสร้างและพัฒนาเครื่องมือการวัดและประเมินผลภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา หกสิบสาม นะครับซึ่งผมแบ่งปันไปแล้วนะครับใน อี พี ที่สามสิบนะครับทุกท่านสามารถย้อนไปศึกษาดูได้นะครับส่วนหัวข้อที่สองนะครับมีการประเมินตามสภาพจริงนั่นก็คือหัวข้อวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวทุกท่านจะได้เห็นตัวเอกสารทั้งหมดเลยนะครับส่วนหัวข้อที่สามนะครับระบุไว้ว่ามีการประเมินคุณภาพเครื่องมือการวัดและประเมินผลการเรียนรู้และนำผลการประเมินคุณภาพเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ไปปรับปรุงให้มีคุณภาพสูงขึ้นนะครับเอกสารที่ผมนำมาอ้างอิงนะครับนั่นก็คือรายงานการประเมินการวัดและประเมินผลภาคเรียนที่หนึ่ง สอง รายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับนั่นก็คือผมเอาเอกสารสองชุดนะครับมาอ้างอิงในหัวข้อนี้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับเอกสารทั้งสองชุดนี้หรือสองเล่มนี้นะครับผมก็แบ่งปันเอาไว้ที่ อี พี ที่สามสิบเอ็ดนะครับก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะครับส่วนในหัวข้อที่สี่นะครับการให้คำแนะนำด้านการวัดและประเมินผลนะครับผมก็ยังไม่ได้จัดทำนะครับเดี๋ยวถ้าผมทำเสร็จผมก็จะทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูอย่างแน่นอนนะครับทีนี้ก็ถึงเวลาที่จะได้ชมเอกสารของผมแล้วนะครับที่ผมจะนำมาโชว์ให้ทุกท่านดูในวันนี้นะครับนั่นก็คือเอกสารที่ผมนำมาอ้างอิงในหัวข้อที่สองนะครับหรือข้อกำหนดระดับคุณภาพข้อที่สองของแฟ้มนี้นะครับนั่นก็คือรายงานการประเมินการคัดกรองความสามารถในด้านการอ่านการเขียนการฟังและการพูดนะครับประจำเดือนธันวาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมมีเยอะขนาดนี้ปกตินะครับครั้งที่แล้วนะครับนี่ครับครั้งที่แล้วก็คือช่วงเดือนกรกฎาคมของป สาม นะครับมีแค่การอ่านและก็การเขียนนะครับแต่รอบนี้นะครับมีการอ่านมีการเขียนมีการฟังและก็มีการพูดด้วยนะครับมีการทดสอบอยู่สี่ทักษะเลยนะครับในรอบนี้นะครับลืมบอกไปนะครับไฟล์นี้นะครับเอกสารชุดนี้นะครับซึ่งผมผมก็ได้แบ่งปันเอาไว้ใน อี พี ที่ สิบเก้า นะครับทุกท่านสามารถไปดาวน์โหลดนำมาปรับใช้ได้นะครับเพื่อท่านอยากจะประเมินภาคเรียนที่หนึ่งเหมือนผมนะครับเพราะผมประเมินภาคเรียนที่หนึ่งด้วยนะครับดังนั้นตารางนี้นะครับผมก็ใช้ในการยื่นขอประเมินภาคเรียนที่หนึ่งซึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งใน อี พี ที่ สิบเก้า นะครับก็จะมีตารางชุดนี้นะครับแล้วก็บันทึกข้อความต่างๆนะครับผมก็ได้แปะลิงก์ใต้คำอธิบายใต้คลิปนะครับลองไปดูสักหนึ่งรอบนะครับและถ้าท่านชอบนะครับเอกสารท่านก็สามารถดาวน์โหลดนำไปปรับใช้ได้นะครับ นี่ก็คือรายงานเล่มนี้นะครับมีเอกสารค่อนข้างเยอะนะครับไปดูเอกสารหมายเลขหนึ่งกันก่อนเลยนะครับนั่นก็คือปกนั่นเองนะครับ ปกก็จะง่ายๆตามสไตล์ของผมนะครับนี่ครับรายงานการคัดกรองความสามารถด้านการอ่านการเขียนการฟังและการพูดชั้นป สาม นะครับภาคเรียนที่สองเดือนธันวาคมหกสามนะครับนี่ครับก็เป็นปกง่ายๆเลยนะครับไม่ทำยากนะครับ เอกสารหมายเลขสองนะครับก็คือบันทึกข้อความนั่นเองนะครับ นี่ก็คือบันทึกข้อความง่ายๆสไตล์ของผมนะครับนี่ครับขออนุญาตส่งรายงานการประเมินการคัดกรองนะครับความสามารถด้านการอ่านการเขียนการฟังและการพูดนะครับในเนื้อหาก็ระบุนะครับตามที่โรงเรียนมอบหมายให้คณะครูทุกคนดำเนินการประเมินนะครับความสามารถด้านการอ่านการเขียนการฟังการพูดนะครับตามหนังสือคำสั่งโรงเรียนที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับทับสองห้าหกสามนะครับโดยให้ครูดำเนินการประเมินนะครับบัดนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจึงขออนุญาตส่งโดยมีรายงานภาพประกอบร่องรอยหลักฐานพร้อมกับเอกสารฉบับนี้นะครับอันนี้ก็คือเนื้อหาง่ายๆในบันทึกข้อความนะครับข้างล่างก็เป็นลงชื่อตัวเองนะครับแล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการนะครับอันนี้ก็เป็นบันทึกข้อความง่ายๆสไตล์ของผมนะครับปิดไป เอกสารหมายเลขสามนะครับก็คือรายงานผอ.รับรองนั่นเองนะครับ นี่ก็คือรายงานการปฏิบัติหน้าที่ของผมนะครับเป็นเอกสารที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะอะไรนะครับ คือหลังจากที่ท่านผู้อำนวยการเซ็นนะครับครูวิชาการเซ็นรองผู้อำนวยการเซ็นนะครับผมก็จะประทับตาโรงเรียนนะครับเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับประทับตานะครับเก็บเป็นร่องรอยในการทำงานชิ้นนี้นะครับเอกสารแผ่นนี้ก็จะยืนยันในการทำงานว่าผมได้ทำงานชิ้นนี้จริงๆนะครับนั่นก็คือมีครูวิชาการรับรองท่านรองรับรองท่านผู้อำนวยการรับรองนะครับเอามาดูในเนื้อหานะครับนี่นะครับข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของโรงเรียนที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดทับสองห้าหกสาม นะครับโดยปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ดำเนินงานการประเมินการคัดกรองความสามารถการอ่านการเขียนการฟังและการพูดภาคเรียนที่สองนะครับปีหกสามนะครับจำนวนสี่ชั่วโมงนะครับปฏิบัติหน้าที่ในสัปดาห์ที่สามระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด ธันวาคม หกสาม จำนวนสี่ชั่วโมงนั่นก็คือวันที่สิบหกเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาและก็เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะครับรวมเป็นสี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับรายละเอียดการปฏิบัติหน้าที่มีอะไรบ้างคือ หนึ่ง วัดความสามารถด้านการอ่านออกเสียง สอง วัดความสามารถด้านการอ่านรู้เรื่อง สาม วัดความสามารถในการเขียนคำ สี่ วัดความสามารถในการเขียนเรื่องตามจินตนาการ ห้า วัดความสามารถในการฟังและ หก วัดความสามารถในการพูดและก็ เจ็ด ตรวจสรุปผลรายงานต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นเห็นไหมครับอันนี้ก็คือรายละเอียดการปฏิบัติหน้าที่นะครับข้างล่างก็เป็นลงรายชื่อของตัวเองนะครับตรงนี้ก็ครูวิชาการก็จะรับรองเป็นคนที่หนึ่งนะครับและก็คนที่สองที่จะรับรองก็คือท่านรองผู้อำนวยการนะครับคนที่สามก็เป็นท่านผู้อำนวยการนะครับ เอกสารหมายเลขสี่คืออะไรที่ขั้นสรุปผล ก็เป็นที่ขั้นธรรมดานะครับก็คือสรุปผลการประเมินการคัดกรองนะครับหัวข้อที่สี่ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเป็นเอกสารแผ่นเดียวนะครับ เอกสารหมายเลขห้านะครับแบบบันทึกและสรุปผลนะครับเอาเปิดไปดู นี่ก็คือแบบบันทึกที่ผมออกแบบเองนะครับผมก็ใช้มาอ่าหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับครั้งนี้ผมก็เปลี่ยนข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับนั่นก็คือเป็นไฟล์ Excel นะครับซึ่งผมเป็นคนออกแบบเองนะครับโดยอ้างอิงจากคู่มือในการสอบการคัดกรองนะครับแล้วผมก็มานั่งพิมพ์เองนะครับนี่ครับมันก็จะมีตอนที่หนึ่งการอ่านออกเสียงนะครับนี่ครับตามนี้เลยนะครับว่าเด็กอ่านออกเสียงถูกกี่ข้อนะครับผิดกี่ข้อนะครับก็จะสรุปออกมานะครับจากนั้นฉบับที่สองก็เป็นการอ่านรู้เรื่องนะครับนี่ครับอ่านรู้เรื่องก็จะมีอยู่สิบข้อนะครับดังที่เราเห็นอ่านรู้เรื่องก็จะมีอยู่สิบข้อนะครับอันนี้คือของป สาม นะครับถ้าครูป สาม ดูอยู่นะครับถ้าท่านไม่รังเกียจนะครับท่านสามารถเอาไฟล์นี้นะครับเอาไปปรับใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ ฉบับที่สองการเขียนคำนะครับอันนี้ก็เป็นการเขียนคำตามคำบอกนะครับจริงๆผมก็ยังไม่กรอกนะครับกรอกแค่บางคนนะครับกรอกแค่บางคนเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าเด็กผมเก่งโอ้ได้เต็มยี่สิบหมดเลยไม่ใช่นะครับก็คือผมยังไม่กรอกนั่นเองหลังจากผมทำคลิปนี้แหละครับผมก็จะนั่งกรอกครับจริงๆผมก็มีข้อมูลหมดแล้วนะครับสอบเสร็จแล้วนะครับทีนี้ชีตต่อมาก็จะเป็นการการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะครับซึ่งป สาม เขาก็จะให้รูปภาพมานะครับปีนี้ก็เป็นการปลูกต้นไม้นะครับให้นักเรียนแต่งเรื่องตามจินตนาการนะครับอันนี้ก็เป็นเกณฑ์การให้คะแนนนะครับนี่เขาบอกว่าตั้งชื่อเรื่องได้สองคะแนนมีสาระห้าคะแนนใช้ภาษาถูกต้องสามสะกดคำสะอาดเรียบร้อยนะครับก็ตามนี้อันนี้อันนี้กรอกหมดแล้วนะครับอันนี้นะครับต่อมาก็เป็นสรุปผลนะครับนี่นะครับสรุปเกี่ยวกับเรื่องแรกนะครับนั่นก็คือการอ่านแล้วก็การเขียนนะครับนี่มีการอ่านออกเสียงแปลผลออกมาเท่านี้นะครับอ่านรู้เรื่องนะครับแปลผลออกมาเท่านี้เขียนคำแปลผลออกมาเท่านี้นะครับแล้วก็เขียนเรื่องตามจินตนาการนะครับอันนี้คือส่วนที่หนึ่งนะครับปกติก็มีแค่นี้นะครับในทุกๆปีนะครับแต่ปีนี้ของป สาม นะครับมันโผล่ออกมาอีกนะครับนั่นก็คือการฟังด้วยนะครับให้นักเรียนฟังแล้วก็ตอบคำถามนะครับมีอยู่ห้าข้อนะครับแล้วก็มีการพูดด้วยนะครับให้นักเรียนพูดนะครับอันนี้การฟังนะครับการพูดนะครับมีสองอย่างแค่นี้นะครับฟังแล้วก็พูดแล้วก็สรุปผลนะครับอันนี้ชีตสุดท้ายก็เป็นสรุปผลนะครับนี่ครับสรุปการฟังแล้วก็การพูดนะครับนี่นะครับผมก็ปริ้นออกมานะครับอ่าปริ้นออกมานี่ครับก็ข้างล่างก็เป็นลายเซ็นเราก็เซ็นได้นะครับนี่เซ็นส่งเลยนะครับสบายไปเลยนะครับนี่ก็คือแบบบันทึกการสรุปหลังจากที่เราสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปิดไปเอกสารหมายเลขหกนะครับก็เป็นที่คั่นหนังสือราชการนะครับ นี่ก็เป็นที่คั่นหนังสือราชการแผ่นเดียวนะครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับปิดไปนะครับหนังสือราชการนะครับก็เป็นหนังสือจากเขตหรือจากกสจของเรานะครับสั่งให้เราสอบอ่านเขียนเด็กนะครับผมก็ขออนุญาตไม่เปิดให้ทุกท่านดูนะครับเพราะว่ามันเป็นเฉพาะกสจเฉพาะเขตนะครับอันนี้ก็เป็นของเขตของผมเป็นของกสจของผมนะครับมาดูหัวข้อที่แปดนะครับเอกสารหมายเลขที่แปดคืออะไรเปิดดูนิดนึงนะครับ ก็จะเปิดดูให้หมดนะครับอันนี้ก็ร่องรอยนะครับเอกสารแผ่นนี้ก็บอกว่าร่องรอยการอ่านออกเสียงอ่านรู้เรื่องการเขียนคำตามคำบอกการเขียนเรื่องการฟังการพูดนะครับก็เป็นที่คั่นหลังจากแผ่นนี้เสร็จนะครับอ่าก็เป็นหัวข้อที่เก้านะครับแบบทดสอบการอ่านเขียนจริงๆมันไม่ใช่แบบทดสอบนะครับคล้ายๆเป็น answer sheet นะครับคือกระดาษคำตอบนั่นเองนะครับอ่าเปิดไปดูก็ได้นะครับนี่ครับก็เป็นกระดาษคำตอบนะครับนี่ ซึ่งผมก็ออกแบบเองนะครับง่ายนะครับง่ายต่อการตรวจของผมนะครับนี่อันนี้ก็เป็นของป สาม นะครับให้เด็กอ่านก็เป็นคะแนนนะครับ ก็มีอยู่ยี่สิบคำนั่นแหละครับตามข้อสอบเขานั่นแหละนะครับเอาปิดไปนะครับมาดูอันนี้อะไรหัวข้อที่สิบแบบทดสอบก็คือ answer sheet นะครับหรือกระดาษคำตอบนั่นเองนะครับมาดูนี่ครับเห็นไหมครับผมก็ออกแบบเองนะครับจริงๆท่านก็เอาไปใช้ไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าน่าจะสอบเสร็จแทบทุกคนแล้วนะครับอันนี้ก็คือเขียนตามคำบอกนะครับยี่สิบคำนะครับผมก็ออกแบบ แบบฟอร์มนี้เองนะครับปริ้นออกมาแล้วก็ไปถ่ายเอกสารแจกนักเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่านรู้เรื่องเห็นไหมครับเด็กตอบกอไก่ขอไข่แบบนี้นะครับผมก็ตรวจนี่ครับง่ายนะครับอยู่ในแผ่นเดียวเลยนะครับซึ่งในข้อสอบมันมีหลายแผ่นมากนะครับเวลาทำเอามาใส่เล่มนะครับมันหลายแผ่นนะครับผมก็เลยคิดว่าเออทำยังไงให้มันประหยัดกระดาษที่สุดนะครับผมก็เลยทำกระดาษแผ่นนี้ออกมานะครับเป็น answer sheet นะครับหรือกระดาษคำตอบนั่นเองนะครับเอาไว้ตรวจนะครับซึ่งมันก็ไม่ผิดอะไรนะครับเป็นร่องรอยนะครับเอาไว้แนบในรายงานนั่นเองนะครับมาดูหัวข้อที่สิบเอ็ดนะครับเป็น answer sheet เหมือนกันนะครับหรือเป็นกระดาษคำตอบนะครับนี่ครับอันนี้เป็นการฟังนะครับการฟังกับการพูดอยู่ด้วยกันเห็นไหมครับการฟังมีอยู่ห้าข้อสมมติเด็กตอบกอไก่ขอไข่เด็กก็เขียนลงไปนะครับทำเสร็จแล้วก็มาทำเรื่องที่สองนะครับนี่ก็เป็นการการพูดนะครับเขาให้นักเรียนพูดแล้วเราก็ลงคะแนนนะครับก็ง่ายนะครับนี่อยู่ในแผ่นเดียวเลยนะครับซึ่งในข้อสอบนะครับมันมีหลายแผ่นนะครับเพราะว่ารายงานเล่มนี้นะครับมันมีหลายชุดนะครับผมก็เลยทำยังไงให้รายงานมันไม่หนานะครับถ้าเอาหลายๆชุดเด็กผมมี ยี่สิบเก้า คนนะครับถ้าเอาข้อสอบเป็นร่องรอยที่เด็กทำจริงๆทุกคนเลยนะครับเอามาแนบเนี่ยโอ้เยอะมากนะครับน่าจะห้าสิบ ห้าสิบถึงหกสิบ แผ่นได้นะครับผมก็เลยออกแบบเองนะครับออกแบบเอกสาร answer sheet แผ่นนี้นะครับเพื่อที่จะให้รายงานของผมมันบางขึ้นนะครับไม่หนานะครับ ทีนี้หัวข้อที่สิบสองนะครับที่คั่นคำสั่งนะครับมาดูที่คั่นคำสั่งนะครับก็เป็นที่คั่นแผ่นเดียวนะครับที่คั่นคำสั่งของโรงเรียนนะครับ หัวข้อที่สิบสามนะครับคำสั่งคัดกรองการอ่านการเขียนนะครับอ้าวเปิดดูนะครับคำสั่งนั่นก็คือเป็นคำสั่งว่าให้คุณครูแต่ละชั้นนะครับสอบนักเรียนหรือเรียกว่าประเมินคัดกรองในการอ่านการเขียนนักเรียนนะครับนี่ครับก็เป็นคำสั่งทั่วไปที่โรงเรียนแต่งตั้งให้เราสอบนะครับก็เป็นหลักฐานนะครับผมคิดว่าเป็นหัวใจหลักเลยนะครับก็คือโรงเรียนสั่งให้เราทำนั่นเองนะครับจึงมีรายงานเล่มนี้เกิดขึ้นนะครับก็เอาไว้แนบนะครับในรายงานเล่มนี้นะครับเอกสารหมายเลขสิบสี่นะครับที่คั่นประกาศนะครับก็จะเปิดให้ดูทุกแผ่นนั่นแหละครับอ้าวก็เป็นประกาศของโรงเรียนนะครับประกาศอะไรอ้าวไปดูกันนะครับประกาศนะครับหมายเลขสิบห้าก็คือประกาศของโรงเรียนนะครับประกาศของโรงเรียนก็คือข้อตกลงของโรงเรียนนะครับว่าเราทำงานเรื่องนี้นะครับเราจะได้กี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับ นี่นะครับในหัวข้อนี้นะครับก็บอกว่า การคุมสอบนะครับในการประเมินการอ่านการเขียนนะครับหกชั่วโมงต่อวันนะครับแต่ผมเอาแค่สี่ชั่วโมงเองนะครับถ้าผมจะทำหกชั่วโมงก็ทำได้นะครับแต่ผมก็คิดว่าเอาแค่สี่ชั่วโมงก็พอแล้วนะครับครับนี่ก็คือประกาศกำหนดชั่วโมงการปฏิบัติงานนะครับปิดป้ายเอกสารหมายเลขสิบหกนะครับที่คั่นตารางสัปดาห์การทำงานนะครับก็เป็นเอกสารแผ่นเดียวนะครับสัปดาห์การทำงานนะครับอ้าวปิดป้ายเอกสารเกือบจะจบแล้วนะครับเอกสารหมายเลขสิบเจ็ดนะครับก็คือตารางการทำงานของภาคเรียนที่สองนั่นเองนะครับ นี่นะครับอ่านี่ก็คืออ่าตารางสัปดาห์การทำงานนะครับว่าอ่าสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับมันอยู่ในช่วงวันที่เท่าไหร่นะครับสัปดาห์ที่สองอยู่ช่วงวันที่เท่าไหร่นะครับนี่ครับ ซึ่งผมก็เทียบเคียงจากปฏิทินนะครับแล้วก็ทำตารางนี้ออกมาเอาไว้เอาไว้ให้ตัวเองดูนั่นแหละครับมันเกิดประโยชน์อะไรนะครับท่านเห็นอ่าไฟล์ที่เท่าไหร่นะไฟล์นี่ครับรายงานผอ.รับรองนะครับเดี๋ยวเปิดย้อนกลับไปดูสักนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับจำนวนสี่ชั่วโมงเห็นไหมครับสัปดาห์ที่สามนะครับมันก็จะไปโยงกับเอกสารที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับตารางการปฏิบัติหน้าที่นะครับซึ่งเราก็ต้องทำให้ถูกต้องซึ่งเวลาวันที่นะครับมันต้องตรงกันพอสมควรนะครับดังนั้นมันก็จะโยงหากันหมดเลยนะครับนี่ครับสี่ชั่วโมงนะครับซึ่งในโรงเรียนของผมกำหนดไว้หกนะครับแต่ผมเอาสี่เห็นไหมนี่ครับเอกสารมันก็จะโยงหากันได้นะครับปิดไปทีนี้อันสุดท้ายนะครับนั่นก็คือกรอก logbook นะครับรายงานชิ้นนี้นะครับผมนับเป็นชั่วโมงสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ด้วยนะครับนั่นก็คือได้สี่ชั่วโมงนะครับค่อยๆสะสมไปนะครับซึ่งผมก็จะเอานำไปกรอกใน logbook อ้าวไปดูวิธีการกรอก logbook เบื้องต้นเราต้องไปเปิด logbook ก่อนนะครับครับนี่ก็คือ logbook นะครับที่ทุกท่านอาอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับก็จะมีเกณฑ์ใหม่แล้วนะครับ logbook ก็ไม่รู้ว่ามันยังไงกันนะครับแต่ผมก็จะทำเป็นปัจจุบันนะครับสไตล์ของผมทำเป็นปัจจุบันไว้นะครับในการกรอก logbook นะครับก็ต้องเปิดไฟล์อ่าหนึ่งไฟล์ logbook นะครับสองนะครับก็เป็นรายงานการปฏิบัติหน้าที่ที่ผอ.รับรองนะครับแล้วก็ สามนะครับตารางการ ทำงานนะครับอ้าวมาดูวิธีการกรอก logbook นะครับเราก็ต้องมากรอกใน ชีตที่สี่นะครับนั่นก็คืองานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้นะครับก็กรอกลงไปเลยนะครับสองห้าหกสามนะครับปีการศึกษานะครับภาคเรียนที่สองนะครับสัปดาห์อ่าเมื่อกี้ผมบอกว่าสัปดาห์ที่เท่าไหร่ไปเปิดดูสักนิดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับสัปดาห์ที่สามนะครับ ดังนั้นผมก็จะไปคัดลอกสัปดาห์ที่สามไปวางเลยนะครับนี่ครับก็คัดลอกจากตารางนี้เลยนะครับ มันจะเชื่อมโยงหากันแบบนี้นะครับคัดลอกเสร็จนะครับจากนั้นเราก็มาวางนะครับนี่ครับวางนะครับ เห็นไหมครับมาแล้วนะครับ ทีนี้รายงานชื่อว่ารายงานอะไรเราก็ไปคัดลอกมานะครับเดี๋ยวผมจะไปคัดลอกมา คัดลอกมาจากไหนดีนะครับคัดลอกมาจากนี้ตรงนี้เลยนะครับคัดลอกนะครับ คัดลอกเดี๋ยวไปลบที่หลังได้นะครับคัดลอกไปก่อนนะครับคัดลอกนะครับ แล้วก็ไปเปิด logbook นะครับแล้วก็วางนะครับเดี๋ยวค่อยไปลบนะครับ ทีนี้เราก็มาแก้นะครับ มัน เห็นมันกระโดดมาสองชีตเห็นไหมครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาแก้นะครับก็พิมพ์ว่าบริหารงานวิชาการนะครับก็วงเล็บเปิดนะครับก็เขียนว่าการประเมินการคัดกรองความสามารถการอ่านการเขียนการฟังการพูดนะครับภาคเรียนที่สองนะครับปีการศึกษาสองห้าหกสามวงเล็บ ปิดนะครับนี่ครับก็มาลบอันนี้ออกนะครับ ตรงนี้ก็ใส่สี่ชั่วโมงนะครับส่วนตรงนี้ก็ผอ.รับรองนะครับ ถูกต้องนะครับเดี๋ยวใส่ไปก่อนนะครับเป็นตัวอย่างนะครับนี่ครับเสร็จแล้วนะครับการกรอก logbook นะครับไม่ยากเลยนะครับในการกรอกในหัวข้อสนับสนุนการจัดการเรียนรู้นะครับแล้วก็กดบันทึกนะครับดังนั้นเอกสารมันก็จะสัมพันธ์กันนะครับนี่ครับเอกสารชุดนี้นะครับ แล้วก็เอกสารตัวนี้นะครับมันก็จะสัมพันธ์กันนะครับก็คือเราต้องเอามากรอกใน logbook ให้ถูกต้องนะครับในสัปดาห์ที่เท่าไหร่นะครับวันที่เท่าไหร่นะครับกี่ชั่วโมงนะครับผมก็จะทำเอกสารให้มันสอดคล้องกันมันร้อยหากันนะครับครับนั่นก็คือทั้งหมดของ อี พี นี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อคุณครูทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากนิดนึงนะครับแม้ว่าจะเป็นว ยี่สิบเอ็ด หรือวอะไรที่จะเกิดขึ้นนะครับผมก็จะสู้ต่อไปนะครับและผมก็จะนำสิ่งที่ผมรู้มาเล่าให้คุณครูฟังเช่นเคยนะครับเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการดูคลิปให้จบด้วยนะครับและไฟล์ทั้งหมดนะครับในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับประมาณสองวันเช่นเดิมนะครับฝากกดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามให้ช่องครูหนึ่งด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
ขอบคุณกำลังใจก่อนดาวน์โหลดไฟล์กดติดตามช่องครูหนึ่งเดี๋ยวจะพลาดอะไรไปอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนช่วยแชร์ช่วยไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้านะอีกไม่นานนักความรู้ดีๆพร้อมให้ไม่มีพักเจอกันได้ที่นี่ช่องครูหนึ่งนะครับ